นี่ครับ เห็ดระโงก
เห็นหุงบ่เห็นหุง
เห็ดระโงกดอกงามๆครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สองสองมันสิเที่ยว
โอ้
เที่ยวมันตัวของข่อยสอง
แจ็คพอตครับเห็ดระโงกใหญ่ครับ
นี่นะของข่อยเออเออเออนั่นแหละ
นั่นนั่นนั่นสอง
นี่ครับเห็ดระโงกใหญ่ครับพี่น้อง
ข่อยไทยนั่นแหละสองอันครับนี่อยู่เหงานี่จะเห็นไปเหงาเนี่ย
เปอ เอาละเอาละ
อ่า
นี่เงาสองอันนะลูก
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีทุกท่านเข้าสู่ช่อง Toey_PTN นะครับ เมื่อนี้นะครับผมกับเปลี่ยนแนวผ้ามาเก็บเห็ดนะครับขึ้นโคกหาเก็บเห็ดนะครับ ไม่รู้ว่าสิได้ยักดอกบ่ครับมื้อนี้ เป็นบรรยากาศครับจากตกปลา ลองมาเก็บเห็ดเบิ่งครับมันนี่มีบ่ครับมื้อนี้ เมื่อกี้ก็ได้เห็ดระโงกไปดอกหนึงครับ มื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดกับ ป้ากับแม่นะครับ มานํกันสามคนครับ มาตั้งแต่ตีห้าแล้วครับวันนี้เพิ่ง เพิ่งได้เปิดคลิปครับเพิ่งได้ถ่ายเพราะว่าเพิ่งเพิ่งแจ้งครับ มืดคักที่แรก นี่ครับ หาเก็บเห็ดระโงกครับ
พ่อดอกว่าเหรอพ่อ
อันนี้ก็เป็นโคก
เจ็บปวดยังล่ะ
โคกป้า ป้าเห็ดระโงกนะครับ นี่ครับก็มากับแม่ มากับคุณแม่นะครับ
ไปน้ำมึงละ
<coughs> เมื่อวานนี้คุณแม่ก็มาหาเก็บเห็ดระโงกก็ได้ พ่อได้ไปแกงไปป่นนะครับเลยสามสิบกว่าดอกครับเห็ดระโงกเมื่อวานนี้ก็ได้ เห็นไหม นี่ครับพี่น้องดอกหนึ่งเห็นอีกแล้ว อันนี้
เห็นลูกว่าลูก
<coughs> เห็ด เห็ดหนางงัวครับนี่ นี่เห็ดหนางงัวครับโอ้แม่นเห็ดหนางงัวนะเห็ดเอ เห็ดขี่ขี้เดียนครับ ก็ผิด <laughs> โอ้คุณแม่ได้เห็ดระโงกครับ เห็ดระโงก
อ่าบ่เมื่อวานนี่ก็มื้อก่อนนี่ข่อยได้มันเห็ดหมูดอกมันเลยได้หลายมือมือที่แรกข่อยได้หมูเดียวสามสิบเนาะ
นี่ครับ นี่ปลาซอกัด
นั่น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 ไปไปไปไทยทั้งพุ่นไปไทยทั้งพุ่นนี่นี่ป้าเอาทั้งนี้เอาเนี่ย
พ่อเห็ด นี่ นี่ดอกหนึงครับ
เอาเนี่ยนั่นนั่น
นี่ดอกหนึง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
นี่ดอกหนึงโอ้บักหลายดอกครับ
ก็เก็บเห็ดละโงกหวานนี่แหละ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะดอกหนึ่งไหม
ดอกนี้งามๆเลยครับนี่
จะว่า
นี่ว่า
จะว่าเก็บเลย
ดอกงามเลยเหลืองเอ้ยนะครับเนี่ย
เออ
เห็ดระโงกไง
ไม่รู้
ตาด
อืมมองนี่ที่นครมามาดอก
มองว่าให้คนเที่ยวบอกใครเรื่องนี้
นี่ครับ
โอ้โอ้ห้างก็เอาญี่ปุ่นแล้ว
โอ้ดอกงามครับดอกนี้
โอ้ดอก
<laughs>
เออนี่ก็ได้เห็ด เห็ด เห็ด
เฮ็ดดินเนาะ
เห็ดดินครับอันนี้
เออเห็นมันไม่บอกว่า
เห็ดดินอีกดอกหนึ่งครับ
โอ้เนี่ยพรุ่งนี้มันจะเป็นห้อยเห็ดอะไร
นี่ครับอีกดอกหนึ่ง เห็ดหยัง เห็ดมุกเห็ดมุกเห็ดมุกเกี้ย
ห้อยเกียร์ห้อยขดอ่อมคุมอ่ะ นั่นนะมึงเบิ่งที่
นี่ครับห้อยคนเกี้ยเห็ด
เห็ด
เราเพิ่นหาเห็ดหยังบ่ครับเนี่ยสงสัยเห็ดออกคักครับผมนี่
ออกแล้วนะ
ท่านี่ ป้ากับพ่อเห็ดอีกดอกหนึงแล้วพะนะ
น่าเตะ
ใช่ล่ะ
นี่นะนี่นะนี่นะ อยู่ในอุ้มปลาซอยยังตาดีอะแกเฮ้ยทำไมมันออกหลายแล้วได้ค่ะคือ
นี่ครับ ปาด นี่ละโงกดอกงามๆครับนี่ ปาดเอา
มันมีเจ็บหน่อยกันอันนี้เอาของไม่ออกมานั่นเลยเด้เนี่ย
เออ ดอก งามๆพอดีเลยครับ
เนี่ยคนก็เที่ยวเบิดแล้วเนาะธรรมดานะมันมันออกอยู่
ครับ เห็นเห็ดปวกดอกหนึ่งครับผม นี่ โอ้เป็นเห็ดปวกบ่เด้ เห็ดมุกเกี้ย โอ้ยเขียวเห็นนึกว่าเป็นเห็ดปวก นี่ครับเห็ดมุกเกี้ยดอกหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งว่ามันเห็ดปวกที่แรก คนมาหลายโพดมื้อนี้ครับ เฮ็ดหยังอ่ะ
มาสักที่ละอ่ะเก็บมา
นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง
เออ เก็บมา
โอ้นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดแดงครับโอ้ นี่ครับอีกดอกหนึ่ง โอ้ พอได้ตื้มกันครับ ดอกงามๆครับเห็ดแดง อืมนี่ครับได้
ปลาซอยได้ให้ละโงกแค่กีคนเอาเบิดของ
เห็นอีกดอกหนึงแล้วอืออือเห็ดหยังวะ
เป็นหันกีนึงได้หันกีนึงได้หันกีนึง
ได้ทั้งเดือนคือบ่ได้
เออทุกคนก็บ่ได้เขาว่าบ่ได้เตได้กีนึงที่ปลาซอยได้สาม
อืม เห็ดเพิงครับเห็ดเพิงหยังบูนี่
เขาไม่เกินเขาด้วย
เห็ดเพิงเขาครับ
ขาขาแข็ง
<laughs> นี่ครับผม
มันคนหลาย
โอ้งามๆพอได้ตื้มกันอีกแล้วครับ
ข่อยเขามา ใส่เต็มอยู่ เออ
โอ้นี่อีกดอกหนึงครับพี่น้อง เห็ดเห็ดเพิงครับ
มันนั่น
อืมเห็ดเพิงครับอันนี้เห็ดเพิง
พวกไก่ย่างไหนแสงก็เอา
เห็ดเพิงหวานครับ
วาง
อ้าวได้ตื้มกันอีกดอกครับ เอาครับเห็นเห็ดไข่ไงอีกดอกหนึ่งพะนะครับ แม่ว่าเห็นเห็ดไข่ไง โอ้ดอกงามนะครับนี่ อืมนี่ครับเห็ดไข่ ดอกงามๆเลยครับดอกนี้บ่งามเลยดอกว่า บานเนี่ยดอก อืม นี่ครับ เห็ดไข่อีกดอกหนึ่งตื้มกันไปครับ อ๋อ แน่นอนครับแน่นอนแจ๋วเดี๋ยวฝ่าเอาเดี๋ยวฝ่าเอา
จะฟ้าเอาพนะภาษาว่าอยู่หันสอง
สองก็แบบนี้เนี่ย
โอ้เดี๋ยวฝ่า
อันเนี่ยภาษาเห็น
โอ้ เจอแจ็คพอตไงครับเห็ดละโงกไงครับดอกเป็นไงเลยครับนี่ โอ้นี่ครับอ๋อเห็ดละโงกไง
อยู่ได้อุ้มนั่นนั่นสามเนี่ยเต้ยนั่นสองกีแล้วก็นั่นกีหนึ่งแล้วก็อยู่หันเทียบกันสามสี่
ใช้ได้อีกดอกหนึง เนี่ย
มันก็ย่าง
พ่อเห็ดละโงกไงครับ
ว่านั่นน่ะจะสู้เราเมื่อกี้เพลทะเล
โอ้เมื่อกี้ แม่บอกว่าพ่อเห็ดละโงกไงปะนะ
เอาอะไรมา
โอ้
ฮะ
นี่ครับดอกนึง
ไปไปเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล
เรื่องเดียวว่ามันมาที่เนี่ย
เพราะว่าสองอันมันเทียบกันเนี่ยเทียบกันตัวของข่อยสอง
โอ้ แจ็คพอตครับเห็ดละโงกใหญ่ครับ
นี่นะของข่อยเออเออเออนั่นแหละ
นั่นนั่นนั่นสอง
นี่ครับเห็ดละโงกใหญ่ครับพี่น้อง
ข่อยไทยนั่นแหละเพราะว่าสองอันกับนี่อยู่เหงานี่จะเห็นไปเหงาเนี่ย
ปะ เอาละเอาละ
อ่ะ
นี่แม่เงาสองอันนะลูก
เออ
มันใครมันนะเอาเดี๋ยวมาว่ามันสองอันนี่ดิ
อืม
ข่อยก็ว่าสองอันแล้วล่ะพ่อเขาว่าเดี๋ยวมาสอง
พ่อมูให้ปวกไง นี่โอ้ดอกไงครับพี่น้องเจอแจ็คพอตครับ
เจ๊เจ๊คอย
เดี๋ยวห้องมากเลย
นี่ครับดอกบางงามเลย โอ้บานแล้วครับมือหนึ่งอะไร
โอ้ทิพย์
หืม
เฮ้ยมันหลอกตาเขาบ่
ข่อยก็ว่ามันสองแล้วข่อยเลี้ยวไปก็ได้
เออ
เทียมกันข่อยว่ามันสองอ่ะ
โอ้นี่ครับ ได้แจ็คพอตไงเออ
เจ๊เจ๊คอยเนี่ย ฮะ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  โอ้
เห็ดละโงกขาวบ่
อืมนี่แหละเห็นนี่ละงอกเก่า
เออ นี่แหละนักกี้สาม
นี่ครับเห็ดละโงกขาวไงครับ
เอาที่กูเหลือมากกว่ามันเห็นสองดอก
อืมข่อยก็ว่ามันเห็นสองที่กันว่าแหละเธอก็ว่ามันที่ซื้อเออที่ซื้อได้ เสีย
มันคือมันแดดซองเดี๋ยวมัน
มันจะซ่อนที่
เออ
โอ้นี่เลย โอ้หากจ่อยหามันนี่
เต็มนั่นเลยเต็มตาเลยบ่เนี่ย
เอามา
เออ
เพราะว่ามันเห็นละงากไงเนาะข่อยเดี๋ยวมาข่อยว่าเห็นละงากไงเขาคนก็บอก
เออเห็นเตยบ่นั่น
เนี่ย
ตามบ่คัง
โอ้ดอกเป็นไงครับพี่น้องเนี่ยโอ้
เอาไปสอดจีงาม
เอามาสอดจีบงามครับ
มันอยู่กลางแจ้ง แม่สิมีแต่ว่าเห็นละโงกไงเห็นละงานไงคนก็บ่เอาติ
เออ
โอ้พี่น้องครับ พ่อเห็ดละโงกอีกแล้วครับเห็ดละโงกเหลือง ดอกงามๆเลยครับนี่ อืม ดอกงามๆเลยครับพี่น้องเมื่อกี้ย่างมา เห็นอยู่ นี่ดอกเดียว โอ้ งามๆเลยครับโอ้ได้ตื้มกันอีกแล้วครับอีกดอกหนึ่ง เห็ดละโงกเหลือง โอ้สุปขึ้นที่แซ่บคักครับดอกสิ โอ้ทั้งสุปทั้งแกงนะนะแซ่บคักในดอกสิงามคักครับพี่น้องโอ้มันมันมัน เอาครับเมื่อกี้ย่างมาพออีกสองดอกครับเห็ดละโงกน้อยคู่กันครับสองดอกโอ้ย นี่ครับ โอ้งามๆเลยครับสองดอก คู่กันเลยครับนี่ เอ้ย มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมื้อนี้ ได้ป่นอีกแล้วครับได้ป่นอีกแล้วครับอืม เห็ดระโงกน้อยครับสองดอก นี่ครับ พออีกแล้วครับเห็ดดินครับ สองดอกอดอกงามๆเลยครับนี่เห็ดดินสองดอก นี่ครับพี่น้องโอ้งามๆครับเห็ดดิน ได้อีกแล้วครับ ให้ไปตืมกันอีกแล้ว ครับวันนี้กับพาพี่น้องมาเก็บเห็ดนะครับวันนี้ก็ได้ เห็ด พ่อได้สูบได้ปนนะครับนี่ เห็ดระโงกอันนี้ของกระต่ายของแม่ผมครับ อันนี้ก็ <laughs> อันนี้กระต่ายของป้าครับ นี่ก็ได้พ่อปนด้วยกันครับ นี่ครับเปลี่ยน เปลี่ยนแนวครับวันนี้เปลี่ยนแนวจากตกปลาครับพามาเก็บเห็ดโคครับ
ขอคือว่าพญขอเห็นหน้าพญมวย
นะครับ ก็ได้หลายเติบครับ ก็
ไปกินน้ำเจ้ากันนะยังบ่
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ
ทางหน้าอะไรนี่ทางหน้านี่นี่
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ไหมครับเพื่อติดตาม คลิปต่อไปครับ
มือมือแรงไปว่าสิพาไปไต่ทางฝุ่นกันไปไต่ทางหน้าปะนั่น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
ได้ด้วยมือหลัง